สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอะไรกันคะ
มาทำบุญค่ะตักบาตรเทโวค่ะวันนี้
สวัสดีค่ะพี่น้องคลิปเรียว
มาเอาบุญนำกันนะจ้า <laughs> ก็มีบน เออ
สวัสดีค่ะสาวอุบลคนสารคาม
ฟังในมวน
เราบอกมึง
การนี้ดีที่เลยลำเสียผ้าคำเมื่อออกพรรษา ฝูงขานอมว่าพร้อมสักกา องค์พุทธาภาษาพันอยู่ แต่งตั้งแข่งขันสมมาดวงมาลามาลีเทียนคู่ พวงพันคันสลามาคู่มากเบ่งคู่กะถูบูชา ข้าทั้งหลายไม่ได้สนเพิงแตงดอกเพิงย่อไว้เกิงเกษา พระสัทหอมขนอมนำมาทั้งพวงพักกาส่วนสั้นสิง คนพร้อมให้หอมเลียนลายยิงและสายฟอนใสกองกิ่ง โยย้อนฟอนไม้ยายคิงขวาซ้ายเตียงติงใส่สิ่งสาบแขนปีบห้องสะลองสองเสียงคืนขึ้นเข่งเสียงสองฟอนแอนสกลนครบันบ่อนดอนแดนงามเกิงแมนแทนที่แนบเนา งามเกิงแมนแทนที่แนบเนา
บัดนี้สีโยนอมทูบเทียนหอมประทีปมาลา อาราธนา พุทธบูชา ออกพรรษา ว่ามือนี้ห่วมประเพณี เดิมสืบมา น้อมบูชาขออานิสงส์ข้าขอดำรงองค์ศาสนา ขอกุศลแห่งองค์พุทธาจงนำพาปวงข้าสุขีน้อมบารมีสืบชาศาสนาให้นำพาหุ่งเฮืองใสส่องแสงใสใสส่องดุจดังดวงประทีป
สวัสดีค่ะ หลังจากเสร็จพิธีการแล้วนะคะ ก็จะมาถ่ายรูปลงโซเชียลทำคลิปเรียวกันนะคะ เออจะแม่คลิปเรียวป๊าดสีสุดคืองามคักแท้ สีสุดสมัดถึกแดดสมางามคักแน่แถบานี คุณน่ะ สวยมาก ผู้ใด อิงไปไทยแล้วอิงกล้องงามๆนั่นน่ะ ขนาดใช้แดดแม่นน่ะที่ได้ซ้ำๆ
ให้น้ำหมูให้น้ำหมู
มันสิว่าแฝดสามกันเอาหมูเขาน้ำ
คือป่านเออไปจ่อยกับเมียสุดเดียวกันไทย
แต่มาแม่มาแม่
มา
มีอดหมาป่ะเนี่ยเอา
แม่แม่แม่หันมาอู้ท้องฟ้าสวยมากหนึ่งสอง
ป๊าดก็เป็นใจแท้
ไม่ดีมองกล่องไฟ
สีกับคนละสูตรแหม
หนึ่งสอง มีหนูก็ใส่แหวนดีเลย
เอาไปใส่แบบนี้
อ่ะมึงมูจักตีนี่แหละเขาว่าตีเมียฝรั่ง่
ท้องฟ้าสวยมาก หนึ งสอง
ป๊าดขาปันหยวก
สวย เออ
ให้น้ำไหนวันนี้แล้วว่าเป็นดอก
ไทยไทยเดียววะมา
ใส่จอย
นั่นนั่นไปเอาหันแพ้เพื่อนหนักนั่นมันจะสวย
เออห้านั่นงามท้องฟ้าก็งามนั่นแม่
มามาพี่มาพี่มา
นี่ละชีวิตติดโซเชียล
เอาแม่แม่สวยสวยหันมาโอ้หมาดำหมาดำ
อุ้ยสวยบักคักเลยแม่ถือแดด
เนี่ยแม่เอ้ย
เอาอาถือไว้เอาใส่ตะกร้า
เอาเถอะแม่
<laughs>
แป๊บนึง เอาแม่หันมาหนึ่งสอง ยิ้มไม่ดีหันมามาเงาะหนึ่งสอง
เออโอ้
มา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 หนึ
กูคือพอสมัยรูปถือ่ป้ายยวรจันทร์แถวนี้
งสอง เอาข้างตัวมานี่
กูเห็นเลยหนังก้องๆสิละ
หนึ่งสอง
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็จะกลับบ้านไปทำภารกิจที่บ้านต่อด้วยค่ะพี่น้องค่ะนี่
ไปนอนค่ะ
นี่อันนี้บางเพื่อนไหว้พระบางเพื่อนบูชาด้วยพี่น้องค่ะอันนี้เป็นวัดวัดบานาภูนี่กำลังสร้างกำลัง อ่าเขาเอิ้นว่าก่อสร้างฮะ
ไอ้ฉันกับลูกสาวฉันเนี่ย
เอาคือว่าท่านได้แล้วอยู่
อยากพายลูกสาวฉัน
กำลังสิเสร็จนะคะเอาปิดคลิปก่อนซ้ำนี่หละบ๊ายบาย
โอ๊ย